เราถนัดที่สุดในเรื่องทำเรื่องยากให้กลายเป็นเรื่องง่ายค่ะ ชิ้นนี้นะคะเป็นงานสั่ง เลเซอร์ท่อ ท่อตัวนี้เป็นท่อสแตนเลสมีขนาดความโต สี่ นิ้วนะคะ ซึ่งโจทย์คือให้เจาะรูร้อยทะลุจากด้านหนึ่งแล้วก็ทะลุไปอีกด้านหนึ่งเลย ต้องตรงกันและต้องมีขนาด ยี่สิบห้า มิลพอดีเป๊ะนะคะ คือการจะเจาะรูที่มีขนาด ยี่สิบห้า มิลเนี่ยเราใช้ดอกสว่านไม่ได้แล้วล่ะ เพราะว่ารูมันมีขนาดใหญ่เกินไปนะคะ และยิ่งด้วยวัสดุเนี่ยเป็นสแตนเลส ซึ่งเรารู้กันอยู่แล้วว่าปกติเวลาจะตัดเจาะอะไรเกี่ยวกับสแตนเลสเนี่ย คือถ้าเป็นงานเจาะก็คือจะกินดอกสว่านมากนะคะ ถ้าเป็นงานลักษณะนี้โยนมาให้ ZENSTEEL ดีกว่าค่ะ เพราะว่าเราชำนาญแล้วเราก็ผ่านประสบการณ์ตรงนี้มาเยอะมากๆเลยนะคะ อย่างตรงนี้นะคะ รูขนาด ยี่สิบห้า มิลค่ะ โจทย์ก็คือให้ร้อยทะลุนี่เลย แล้วงานที่เสร็จออกมานะคะ ก็จะมีผิวที่เรียบสวยมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นงานเลเซอร์ค่ะ ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้ามันเป็นงานลักษณะนี้ถ้าคุณมี อะไรที่มันทำยากๆ แล้วคุณคิดว่าคุณอาจจะต้องเสียเวลาและเสียค่าใช้จ่ายในการที่จะทำมันนะคะ ลองติดต่อพูดคุยกับทาง ZENSTEEL ดูค่ะ ขอแค่วางโจทย์มาว่าคุณต้องการเป็นท่อสี่เหลี่ยม ท่อทรงกลม หรือจะเป็นท่อแบนหรือจะเป็นตัว ซี ก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโลหะประเภทไหน ลองคุยกับเราดูก็ได้ค่ะ เพราะว่าด้วยความชำนาญในเรื่องของโลหะที่ผ่านมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปีนะคะ ทำให้เรามีประสบการณ์ที่จะตอบลูกค้าในทุกๆคำถามได้ค่ะว่าเหมาะที่จะทำแบบไหนยังไงแล้วเราทำได้หรือเปล่า ดีไม่ดีเราอาจจะทำให้คุณได้ดีกว่าที่คุณทำเองและประหยัดกว่าเดิมด้วยนะคะ